นะครับวันนี้ก็มีข่าวลุงพลก็มี สื่อมวลชนก็บอกเออลุงพลทำไมไม่เขาบอกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนาช่วงบ่ายทำไมขับรถวนหลายรอบจังผู้สื่อข่าวก็ถามนะไม่รู้เรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนะ ผู้สื่อข่าวโทรมาสักครู่เนี้ย ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จครับว่าลุงพลเนี่ยแกขับรถ วนหลายรอบเนี่ย นะเออบางคนก็ถามว่าแกกลัวถูกออกหมายจับหรือไม่หรือแกกลัวไม่ได้รับการประกันตัวหรือไม่เพราะว่า แกโดนข้อหา ฆ่าคนตายโดยเจตนาอัยการนะสั่งแจ้งข้อหาเพิ่มผมบอกลุงพลหลายครั้งแล้วว่า อย่าไปเชื่อทนายความมากนะ คนที่ติดคุกคือใครครับ คือตัวลุงพลเองถ้าสมมุติว่าลุงพลทำผิดนะครับแต่ถ้าลุงพลทำผิดลุงพลก็รับสารภาพ แต่ถ้าเกิดว่าลุงพลไม่ได้ทำผิดลุงพลก็สู้คดีไป นะลุงพลก็สู้คดีไปนะครับ ทนายความลุงพลนะครับนะเคยบอกว่าโอ๊ยคดีนี้ตำรวจไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับมีแต่ดีอ่ามีแต่อะไรเนี่ยอ่าซิงโคตอน นะครับพยานหลักฐานไม่มีอะไรหรอก จะเอาอะไรมาพิสูจน์นะว่าลุงพล อ่าฆ่าคนตายฆ่าน้องชมพู่ตายจะเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าลุงพลพรากเด็กจะเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าลุงพลพาเด็กไปเห็นนะ นะครับสุดท้ายเป็นไง สิ่งที่ทนายความของผู้ต้องหาในคดีลุงพลเนี่ยนะพูดเนี่ยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นไงมันไม่เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นก็ฝากลุงพลนะครับผมเป็นกำลังใจให้ลุงพลเสมอนะครับ นะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงพลเสมอนะครับ นะครับเป็นกำลังใจนะครับว่านะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทนายความที่เราจ้างมา ไม่ว่าจะเป็นคนประเภทที่ว่าให้สัมภาษณ์สื่อว่าทำคดีให้ลุงพลฟรีซึ่ง นะ ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะทำให้ลุงพลฟรีเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นตามนั้น นะครับมันไม่เป็นตามนั้นนะเขาบอกโอ้ยหลักฐานไม่มีอะไรแล้วครับอ่าแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไม่มีอ่าสุดท้ายเป็นไงแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ไอ้ส่วนการที่จะฟ้องทันหรือไม่ทันภายในกำหนดเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อรูปคดีอัยการก็แถลงมาแล้ว นะครับมีคนถามมาผมก็บอกเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากลุงพลนะครับ นะครับทำผิดจริงก็รับสารภาพแต่ถ้าไม่ทำก็สู้แต่อย่าไปเชื่อทนายความอะไรมากนักโอ้โหคดีนี้ไม่มีหลักฐานเลยประจักษ์พยานก็ไม่มีพยานแวดล้อมก็ไม่อะไรต่างๆอย่าไปเชื่อครับ คือบางครั้งเนี่ย นะเราไปเชื่อทนายถึงเวลาติดคุกเราติดเองและข้อหาเราก็หนักขึ้นหนักขึ้น แล้วก็สิ่งที่ลุงพลในอดีตนะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนหรือไงที่ไปตบเอามือไปตบที่ นะ ภาพบริเวณหน้าของท่านผบ.ตร.เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะมันจะทำให้คนก็ดูว่าลุงเป็นคนก้าวร้าว นะถ้าลุงไม่มีปัญหากับตำรวจทนายลุงไปมีปัญหากับตำรวจนะ ลุงน่าจะเดาได้นะว่าคดีของลุงจะไปทางไหน นะจะขึ้นสวรรค์ นะหรือจะลงนรกอะไรยังไงลุงก็น่าจะเดาได้นะเพราะว่า นะเมื่อเราเป็นคดีความแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะ ถ้าใครก็แล้วแต่ ถ้ามาปล่อยข่าวเท็จอะไรต่างๆนะที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยมันก็ต้องเอาปี๊บคลุมหัวไม่ว่าคุณจะดังจะหล่ออะไรแค่ไหนนะ คุณต้องเอาปี๊บคลุมหัวเดี๋ยวเราก็ดูครับ นะนี่เพจใหญ่ๆบอกให้กำลังใจนะครับโอ้ขอบคุณมากครับ นะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรากำลังดูนะครับว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงข่าวยังไง นะครับผู้กำกับโจ้จะว่ายังไงยี่สิบล้านจริงไหม ทนายเดชาเอาคลิปไปขู่แล้วตบทรัพย์ยี่สิบล้านจริงไหมตามที่ทนายความดังๆหลายคนนะ นะครับ ได้โพสต์นะครับนะแต่ยังไงพรุ่งนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาก็สน.โคคามดำเนินคดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะดำเนินคดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหนี่นักข่าวนั่นนะครับ ใครมีโทรศัพท์หลายเครื่องก็ดูหลายเครื่องผมก็มีหลายเครื่องครับเซฟอาจารย์เดชานะพรุ่งนี้อัจฉริยะก็จะมาตีแผ่เลยใครรับงานใครมาใครปล่อยคลิปใคร มา สร้างหลักฐานเท็จว่าเดชาตบทรัพย์ นะ ยี่สิบล้าน นะมีทนายความกี่คนกี่อะไรต่างมันก็พรุ่งนี้ก็เราก็จะตีแผ่ตอนนี้เดี๋ยวเราฟังฟังจากโจ้เขาพูด เนี่ยโจ้คนข้างบ้านผมเนี่ยเนี่ยนะ หมู่บ้านปัญญาอินทาพีหนึ่งเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวดูนะดูโจ้พูดเลย นะหลายๆคนบอกขอดูหน้าโจ้หน่อยนะครับอืมนะครับสบายๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตามคุณอัจฉริยะเชื่อมั่นในอาจารย์อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับผมสบายใจครับ หนึ่งผมอาจจะเป็นคนขี้เมาขี้โมโหเก็บทรงไม่อยู่เฮ้ยแต่ผม นะไม่เคยมีประวัติในทางเสียหายนะเพราะฉะนั้นใครมาบอกผมตบทรัพย์เนี่ยโอ้โห นะผิดคนแล้ว ถ้าบอกคนอื่นในสังคมอาจจะเชื่อเนี่ยบางคนบอกหักหอกหักสากกระเบือ ก็จัดหนักเลยครับเนี่ยนะสบายสบาย เดี๋ยวก็ดูครับเดี๋ยวดูครับ นะดูนะครับนะเดี๋ยวท่านผบตรแล้วเขาก็จะมีการโฟนอินนะครับนะผมได้รับรายงานมาว่า ให้ไลฟ์สดรอไว้แล้วฟัง เสียงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ฟังเสียง ผู้กำกับโจ้ว่า ตามที่ทนายดังได้โพสต์ว่า ผมได้เอาคลิปมาแล้วไปตบทรัพย์ยี่สิบล้านจริงไหม นะฟังจากปากเขาเลยครับ นะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะไปแจ้งความแล้วเพราะนั้นก็ฟังเลยฟังนะ นะนะครับดูกันนะครับเนี่ยอาจารย์สู้ๆนะอ่างานนี้แหละครับเดี๋ยวที่ก็ดูนะครับ นะคนที่จะไม่มีที่ยืนก็คือคนโกหก นะครับมาคนโกหก นะเดี๋ยวมันจะได้รู้นะว่าการโกหกการใส่ร้ายชาวบ้านมันจะเป็นยังไง นะครับมันจะได้รับผลกรรมอย่างไรในในการสร้างเรื่องสร้างอะไรขึ้นมานะ นะครับนะมันมีขบวนการยังไง นะครับเดี๋ยวเราได้รู้แล้วครับ นะยี่สิบล้านทนายเดชาไปตบทรัพย์อะไรไงเดี๋ยวได้รู้ครับเดี๋ยวรอฟัง จากผู้ต้องหา อืมนี่คนก็ด่าผู้กำกับกันเยอะแยะนะครับว่ากันไปนะครับ นะเอาความจริงมาเผยแพร่เชียร์อาจารย์เดชาสบายใจได้เดี๋ยวเขาจะเริ่มแล้ว นะเตรียมแล้วครับนะโต๊ะแถลงข่าวผู้กำกับโจ้โอ้โห ด้านหลังมีฉากเฉิกเรียบร้อยกองปราบนะครับเดี๋ยวดูนะครับ นะครับนะงานนี้ถ้าเกิดว่าผบตรจับไม่ได้เนี่ยโอ้โหตายนะ นะครับตายเลย นะถ้าจับไม่ได้นี่ชื่อเสียงเสียนะอาจจะต้องโดนเปลี่ยนเปิดตัวหรืออะไรต่างๆนะนี่กำลังดูนะครับ นะแล้วก็ดูกันต่อไปที่ เอฟ ซี บอกใครจะเป็นหมาขี้เลื้อน นะเอานะครับใครจะเป็นหมาขี้เลื้อน นะใครที่บอกผมตบทรัพย์นะเอาคลิปมาแล้ว นะก็ ขอบคุณเพื่อนฝูงต่างๆนะครับที่ส่งไลน์ส่งอะไรให้กำลังใจว่าโอ้โหพี่เดชาตอนนี้โดนข้อหาตบทรัพย์ยี่สิบล้าน นะมีคลิปแล้วไม่ปล่อยนะครับนะนะแต่นะครับเดี๋ยวเราจะรู้นะว่าทำไมเขาปล่อยคลิป นะแล้วก็ทำไมถึงมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง นะครับการเรียกงงเรียกเงินอะไรยี่สิบล้านอะไรเนี่ยทำไมมีทำเป็นขบวนการ นะมีปล่อยคลิป นะมีโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าจะมีการตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์ นะตำรวจไปตบทรัพย์ผู้ต้องหาเสร็จแล้วมีทนายเดชาไปตบทรัพย์ซ้ำ หลังจากนั้นก็มีทำเป็นเอ่อมีตำรวจชั้นประทวน นะส่งข้อความมาทาง inbox บอกทนายคลายทุกข์เอาคลิปมาแล้วนะบอกจะช่วยเหลือเอา ดันทำไมครับ ดันเอาไปตบทรัพย์อีกโอ้ยคนก็เชื่อหมดสำนักข่าวต่างๆเชื่อหมด นะครับเดี๋ยวเราก็รู้นะครับเดี๋ยวฟังจาก นะครับการแถลงข่าวนะครับคืนนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับจุกรู จุกรู นะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับ คนดีหรือคนชั่ว นะครับ นะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับ นะเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ครับนะวันนี้นะครับฟังจากปากผู้ต้องหาเลยครับ นะครับเดี๋ยวรู้ครับ ทนายดังๆต่างๆก็จะเสียผู้เสียคนนะครับ นะตบทรัพย์ไม่มีมีแต่ตบบ้องหูนะนะ เอฟ ซี เราบอกนะครับอ่าเดี๋ยวก็ดูครับเดี๋ยวดูครับ เนี่ยทำอาจารย์เสียชื่อจริงๆนะอาจารย์เสียทรงแล้วเพราะอะไรมันเสียชื่อเราไม่ได้ทำนะมันโอ้โห นะมันโพสโพสเสร็จส่งไปตามนั่นตามนี่ต่างๆกระจายตามสื่อมวลชนที่มันรู้จักสื่อมวลชนก็มาถามเราโอ้ตบทรัพย์หรือเปล่ายี่สิบล้านหรือเปล่านะครับ นะครับเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้นะว่าใครจะเป็นอย่างไร ความจริงคือความจริงนะ นะครับนี่แหละครับเนี่ยเขาบอกว่าอย่าลืมคุณหมอด้วยอะไรต่างๆนะนอกจากตำรวจแล้วหมอจะต้องติดคุกด้วยไหม นะเรื่องนี้มันเป็นขบวนการใหญ่มีทั้งตำรวจมีทั้งหมอมีทั้งอะไรต่างๆทำคนเดียวมันไม่สำเร็จนะ ฆ่าคนตายแล้วปกปิดความผิดเนี่ยมันโอ้โหมันต้องทำเป็นขบวนการคืนนี้ไม่มีอะไรสบายๆนะ อืมนะผู้ต้องหาสารภาพแล้วไม่มีใครตบทรัพย์เพราะฉะนั้น ทนายความชื่อดังที่ไปโพสต์บอกว่าเดชาตบทรัพย์ก็เตรียมตัวครับพรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ สน.โคครามนะครับ ผมบอกแล้วว่าหลายๆเรื่องในโลกนี้มันเป็นการลวงโลกผมบอกแล้วว่า เราจะเชื่อใครเราต้องดูประวัติ ว่าทนายความคนนั้นมีประวัติอะไรคดีความอะไรมาก่อน นะครับมีคดีเรื่องปลอมเอกสารหรือไม่